คุณรู้ไหมครับว่า สินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงสุดที่คุณมีอยู่ตอนนี้ อาจกำลังนั่งอยู่เฉยๆ และมีแต่ค่าใช้จ่าย นั่นก็คือบ้านของคุณเองครับ คุณจ่ายค่าผ่อนบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบำรุงรักษาไปทุกเดือน แต่ผมจะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะสั่งให้บ้านของคุณทำงานและสร้างเงินกลับมาให้คุณครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ห้า ข้อการเงินฉลาดเกษียณนะครับ ในโลกของการเงิน บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นสินทรัพย์ที่ต้องถูกบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนบ้านจากหนี้สินที่ต้องแบกรับ ให้เป็นแหล่งกระแสเงินสด คือกุญแจสำคัญในการเร่งความมั่งคั่ง และเกษียณให้เร็วขึ้นครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า วิธี เปลี่ยนบ้านธรรมดาให้กลายเป็นแหล่งรายได้ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที โดยไม่ต้องลงทุนมหาศาล เพื่อให้บ้านของคุณสามารถผ่อนตัวเองได้อย่างแท้จริงครับ วิธีที่ หนึ่ง รายได้ทางตรงที่ง่ายที่สุด หนึ่ง ให้เช่าพื้นที่ว่าง ระยะสั้นหรือระยะยาว นี่คือวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดในการเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ให้เป็นเงินครับ หลักการทำเงิน หากคุณมีห้องว่าง ชั้นใต้ดินที่ไม่ได้ใช้ หรือส่วนต่อเติมที่แยกจากตัวบ้าน ให้คุณพิจารณาปล่อยเช่า แบบระยะยาว long term เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการกระแสเงินสดที่มั่นคง และคาดการได้ทุกเดือน แบบระยะสั้น เช่น Airbnb เหมาะสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยว หรือพื้นที่ใกล้ศูนย์ประชุม ที่สามารถคิดค่าเช่ารายวัน ในอัตราที่สูงกว่า และสามารถบล็อกช่วงเวลาที่คุณต้องการความเป็นส่วนตัวได้ มุมมองทางการเงิน ให้มองว่าค่าเช่าที่ได้รับ คือการลดภาระผ่อนบ้าน หรือการเพิ่มกระแสเงินสด เข้าสู่บัญชีลงทุนของคุณโดยตรง คำนวณเงินผ่อนต่อเดือน แล้วพยายามให้ค่าเช่าที่ได้รับ มาชำระหนี้ส่วนนั้นให้ได้มากที่สุดครับ วิธีที่ สอง การใช้พื้นที่ที่คนไม่ชอบใช้ สอง. ให้เช่าพื้นที่จัดเก็บของ storage space rental วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการให้คนแปลกหน้า เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพื้นที่ใช้สอยหลักในบ้านครับ หลักการทำเงิน คุณสามารถปล่อยเช่าโรงรถ ห้องเก็บของขนาดใหญ่ หรือแม้แต่พื้นที่แห้งในชั้นใต้ดินที่ไม่ได้ใช้งาน ให้กับคนในพื้นที่ที่ต้องการที่เก็บของ เช่น เฟอร์นิเจอร์ เอกสาร หรือรถยนต์ หรือจักรยานยนต์ที่ไม่ได้ใช้ชั่วคราว คุณไม่จำเป็นต้องยุ่งเกี่ยวกับการจัดการผู้เช่ารายวัน เพราะเป็นการเช่าพื้นที่เก็บของ ซึ่งมักเป็นสัญญารายเดือนที่มั่นคง มุมมองทางการเงิน นี่คือรายได้เสริมแบบ passive ที่ใช้พื้นที่ที่ไม่มีมูลค่าใช้สอยของคุณ ให้เกิดมูลค่าทางการเงิน คุณสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด เช่น ห้ามเข้าถึงของบ่อย เพื่อให้ชีวิตส่วนตัวของคุณยังคงเป็นส่วนตัวอยู่ครับ วิธีที่ สาม การทำเงินแบบมืออาชีพ สาม. เปิดบ้านเป็นพื้นที่จัดเวิร์กช็อป co-working ชั่วคราว ถ้าบ้านของคุณมีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ ห้องประชุมที่ตกแต่งอย่างดี หรือสวนสวยๆ คุณสามารถเปลี่ยนมันเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ในช่วงสุดสัปดาห์ได้ครับ หลักการทำเงิน ให้เช่าพื้นที่เป็นรายชั่วโมง หรือรายวันสำหรับกิจกรรมเฉพาะทางที่มีความต้องการสูง เช่น การสอนทำอาหารแบบกลุ่มเล็ก การประชุมทีมงานสตาร์ทอัพ การจัดเวิร์กช็อปศิลปะ หรือการเรียนพิเศษ การคิดค่าบริการเป็นรายชั่วโมง จะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนสูงกว่าการเช่ารายวันทั่วไป มุมมองทางการเงิน ให้มองว่านี่คือการสร้างรายได้เสริมที่มีมูลค่าสูง ที่คุณสามารถจัดการได้ตามตารางเวลาของคุณเอง ตั้งราคาให้สอดคล้องกับความหรูหรา และอุปกรณ์ที่คุณสามารถมอบให้ได้ เช่น Wi-Fi ความเร็วสูง หรือจอโปรเจคเตอร์ วิธีที่ สี่ รายได้ก้อนใหญ่ที่ไม่บ่อย สี่. ลงทะเบียนบ้านเป็นสถานที่ถ่ายทำ Filming Location หากบ้านของคุณมีสไตล์โดดเด่น มีแสงสวยงาม หรือมีการตกแต่งที่เข้ากับยุคสมัยใดสมัยหนึ่ง คุณอาจได้รับรายได้ก้อนใหญ่ จากการให้เช่าพื้นที่สำหรับงานโปรดักชันครับ หลักการทำเงิน ลงทะเบียนบ้านของคุณกับเอเจนซี่ที่ให้บริการหาสถานที่ถ่ายทำ บ้านของคุณจะถูกใช้เป็นฉากสำหรับถ่ายโฆษณา เอ็ม วี ละคร หรือการถ่ายภาพนิ่ง การถ่ายทำมักจะให้ค่าเช่าต่อวันในอัตราที่สูงมาก สูงกว่า Airbnb หลายเท่า แม้ว่าจะมีการใช้งานที่ไม่บ่อยนักก็ตาม มุมมองทางการเงิน นี่คือรายได้ก้อนโตที่คุณสามารถนำไปจ่ายก้อนหนี้ หรือนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำได้ทันที ข้อควรระวังคือ คุณต้องมีการประกันที่ครอบคลุมความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการถ่ายทำเสมอ และต้องกำหนดข้อตกลงในการใช้งานที่รัดกุมครับ วิธีที่ ห้า สร้างสินค้าขายจากครัว ห้า. เปลี่ยนครัวในบ้านให้เป็น Ghost Kitchen หรือสตูดิโอผลิตสินค้าเฉพาะทาง ถ้าคุณชอบทำอาหาร ขนมปัง หรืองานฝีมืออยู่แล้ว ห้องครัวและพื้นที่ทำงานของคุณ คือโรงงานผลิตเงินชั้นดีครับ หลักการทำเงิน Ghost Kitchen ทำอาหารหรือเบเกอรี่ที่มีความเฉพาะทาง เพื่อขายผ่านแอป Delivery โดยไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน เป็นการลดต้นทุนการเช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ สตูดิโอผลิตสินค้า ใช้พื้นที่ในบ้านในการผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูง เช่น สบู่แฮนด์เมด เทียนหอม หรืองานประดิษฐ์ที่สั่งทำเฉพาะ เงินที่ได้คือกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะคุณไม่ต้องจ่ายค่าเช่าสตูดิโอด้านนอก มุมมองทางการเงิน ให้มองว่านี่คือการเปลี่ยนงานอดิเรก ให้เป็นธุรกิจขนาดเล็ก ที่มีต้นทุนคงที่ต่ำที่สุด คุณสามารถกำหนดขอบเขตและปริมาณการผลิตให้เหมาะกับเวลาว่างของคุณได้ โดยไม่กระทบกับงานหลัก และทำให้การเงินส่วนตัวของคุณมีความคล่องตัวสูงขึ้นครับ การเปลี่ยนบ้านให้เป็นแหล่งรายได้ คือการตัดสินใจทางการเงินที่ชาญฉลาด เพราะมันช่วยให้คุณมีกระแสเงินสดเพิ่มขึ้น และลดภาระหนี้สินไปพร้อม ๆ กันครับ เงินที่คุณหาได้จากบ้านของคุณเอง คือเงินที่จะมาช่วยเร่งให้คุณเกษียณได้อย่างมั่งคั่ง เมื่อคุณมองเห็นพื้นที่ว่างเป็นโอกาส เมื่อคุณกล้าที่จะปล่อยเช่าอย่างมีแบบแผน และเมื่อคุณเปลี่ยนงานอดิเรกในครัวให้เป็นสินค้าทำเงิน คุณก็จะได้ทั้งความสุขจากบ้าน และการเงินที่แข็งแกร่งครับ ขอให้คุณกลับไปสำรวจบ้านของคุณดูนะครับว่า มีพื้นที่ไหนบ้างที่สามารถนำมาสร้างรายได้ได้ ตาม ห้า วิธีนี้ แล้วเลือกวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วเริ่มทำได้ทันทีครับ เพราะเงินที่บ้านสร้างให้คือเงินที่หอมหวานที่สุดครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ ห้า วิธีเปลี่ยนบ้านธรรมดา ให้กลายเป็นแหล่งรายได้ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง. ให้เช่าพื้นที่ว่างระยะสั้นหรือระยะยาว สอง. ให้เช่าพื้นที่จัดเก็บของ สาม. เปิดบ้านเป็นพื้นที่จัดเวิร์กช็อป co-working ชั่วคราว สี่. ลงทะเบียนบ้านเป็นสถานที่ถ่ายทำ ห้า. เปลี่ยนครัวในบ้านให้เป็น Ghost Kitchen ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ